นี่เลยเสื้อฟาร์มก็มีผ้าห่มเสื้อผ้าเนาะหมูกระทะปะปูหมูกระทุปุปะอันนี้เลย แล้วก็ เมื่อกี้เป็นเดี๋ยวได้ พอระหว่างทางเนาะทุกคนเส้นทางกะบ่เป็นตาข่ากะข่าเนาะนี่ ข่ารถข่าอยู่นี่เลย ฮัลโหลสบายดี สบายดีทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ Saow farm กับน้องเมกิ้งเนาะแล้วก็อายเพิ่นก็มีกิจกรรมเดินทางอีกแล้ว ตอนนี้ Saow farm ก็อยู่ที่เฮือนน้องเมกิ้งเนาะทุกคนเนาะมารับเอาน้องเพิ่นนี่ เครื่องของก็สิมีนี่เลย Saow farm ก็มีผ้าห่มเสื้อผ้าเนาะของน้องเมกิ้งเด้นี่มีนี่เนาะแล้วก็ส่วนอาหารการอยู่การกินก็เป็นอายเพิ่นพุ่นเนาะเป็นคนเอาเพราะว่า Saow farm ก็สิเอาน้องเมกิ้งไปนำเนาะให้น้องเมกิ้งขึ้นรถไปกับ Saow farm โอเคเนาะทุกคนเนาะเดินเริ่มเดินทางกันเลยเนาะเป้าหมายของเราก็คือ บ้านห้วยเดือเนาะทุกคนไปแล้วไปอีกเนาะพาทุกคนไปอีกเนาะโอเค เดินทางกันเลยทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะอุปกรณ์ที่สิเตรียมไปกันนี่เลย กล่อง กล่องของกินเลยทุกคน หมดนี้เนาะแล้วก็สิมีเป็นหมูกระทะปะปูหมูกระทุปุปะอันนี้เลย แล้วก็มีห้องอยู่ห้องกินก็อยู่ทางหน้านี่เนาะส่วน Saow farm ก็สิเอารถคันนี้ไปทุกคนเอาน้องไปกิ้งไปนำเนาะโอ้ ยังรถกับสีดังเด้เนาะได้ยินเนาะโอเคเนาะทุกคนออกเดินทางเลย เมื่อกี้เป็นเดี๋ยวได้ พอระหว่างทางเนาะทุกคนเส้นทางกะบ่เป็นตาข่ากะข่าเนาะนี่ ข่ารถข่าอยู่นี่เลย แต่เอารถไถซิงมาลากเอาเนาะ โอ้บ่ขึ้น คมเลย
มันติดท้องมันเด้ ติดท้องรถ พุ่งพุ่งนี่ เออ มันพุ่งพื้นเด้พุ่งดินอยู่กลางเด้
มาฮอดนี้นะทุกคนเนาะรถฮุนไดก็คาอยู่นี่นี่บนนี้มันเลิกเกินไปเนาะพื้นท้องรถฮุนไดมันต่ำคาอยู่นี่เขาเจ้าก็เลยเอารถซิ่งลากเข้ามา บอนนี้ซาฟาร์มก็บ่กล้า ขับข้ามเนาะทุกคนทางน้อยๆเสี้ยวขนาดเลย ให้ไอ้เพิ่นเพิ่นขับให้เนาะ โอเค ทุกคนผ่านพ้นจุดนี้ไปแล้วเนาะเริ่มเดินทางกันต่อไปเลย เพราะว่าเป้าหมายของเรายังอีกยาวไกลทุกคนเอ้ย เดินทางกันต่อไปเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดถึง ครึ่งภูเนาะบ่แม่นถึงหัวภูสิได้ครึ่งภูเนาะบ่อนที่ภูสูงสุดที่บ่อนประจำที่สาวฟาร์มมักย่างขึ้นมาเนาะแต่ว่าเทื่อนี้สาวฟาร์มก็สิขับรถขึ้นมาละน้องเมกิ้งเพิ่นเป็นคนย่างเนาะเดี๋ยวสาวฟาร์มสิจอดท่าอยู่นี่ ท่าน้องเมกิ้งย่างขึ้นมา โอ้รถใหญ่ขึ้นมาก็สิบีบแตรใส่แบบนี้แหละทุกคน เพราะว่าทางหน้าเนาะยังขึ้นภูสูงๆขึ้นไปถึงอีกเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีคนแบบอยู่ทางเทิงลงมาเทื่อมาบ่เนาะก็เลยต้องบีบแตรไว้เพื่อบ่ให้เขาเจ้าลงมา หรือว่าเพื่อให้หลบทางกันเนาะ พี่น้อง ควันไฟหลายขนาดเลย เออควันไฟ ขี้ฝุ่นเนาะขี้ฝุ่นหลายขนาดเลยบ่ถืกบ่ผิดอยู่ทุกคนเอ้ยสาวฟาร์มก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บ่ฮู้ว่ารถเขาเจ้าขึ้นไปต่างหยังอ๋อสาวฟาร์มคิดออกละ รถอันนี้เนาะทุกคนจะขึ้นไปต่างขิง เพราะว่าทางนี้ก็สิเป็นสวน ไร่สวน เขา สวนเขาสวนสาลีสวนมักเดย มันต้นแล้วก็มีขิงนำทุกคนเขาเจ้าปลูกขิงเนาะ ตามที่สาวฟาร์มได้ยินเขาเจ้าว่าก็ต้นละสิบสองล้านเนาะเพราะว่า โลหนึ่งสิบสองพันกีบทุกคนเอ้ย ต้นละสิบสองล้านก็พอดีราวๆหนึ่งหมื่นบาทเนาะต้นละหมื่นบาททุกคน นี่เลยสาวฟาร์มก็ ยืนท่าน้องเมกิ้งก่อนยังบ่เห็นลาดลาวย่างขึ้นมาอยู่ทุกคน <laughs> ยืนท่าอยู่นี่แหละเนาะ อยู่ระหว่างทางทาง วิวการเดินทางสาวฟาร์มก็สิบ่ได้ถ่ายหลายพอปานใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวฟาร์มก็ขับรถแด่แล้วก็ถ่ายคลิปแด่สาวฟาร์มยังบ่ลึงเนาะยังมือใหม่อยู่ ปกติสาวฟาร์มจะเป็นคนสอนตลอดเลยเนาะเทื่อนี้สาวฟาร์มก็สิขับเองขึ้นมาภูนี้เนาะก็เลยบ่ค่อยลึงพอปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็ สิแบบภาพบ่ค่อยงามหรือว่าผิดพลาดประการใดเนาะสาวฟาร์มก็สิขอโทษขออภัยทุกคนเลยเนาะแต่โดยเฉพาะแม่นคำเว้าของสาวฟาร์มเนาะทุกคนเนาะเว้าหน้าลืมหลังเว้าแบบหลงๆลืมๆเว้าผิดเว้าถูกอยู่เนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซาฟาร์มก็ขึ้นสุดภูที่สูงกว่าหมู่เลยเนาะนี่เลยอุปกรณ์เครื่องข้องค้นไปหมู่กระถาบกลางป่าเนาะทุกคนเนาะท้าลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังได้เนาะสิม่วนสิเฮสิหาจังได้เนาะสิพอกันกินอยู่บ่เนาะทุกคนก็นี่เลยท้าลุ้นนำกันเนาะว่าแลงนี้หรือว่าคืนนี้ซาฟาร์มสิไปกินหมูกระทะอยู่บ่ได้ภาพบรรยากาศสิดีขนาดใดเนาะทุกคนลุ้นไปนำกันเลยนี่แน่แน่แน่ ว้าวทุกคนเบิ่งสวนหญ้าพิลึกพิลำความสวยความงามก็เหมือนกับนี้แล้ว วันหนึ่งฉันเดินทั่วป่า ฉันเจอน้องเมยกิ่งเมยกิ่งเมยกิ่งเห็นยังอยู่ในป่า <laughs> เห็นยังอยู่ในป่าเห็นยัง ฉันจึงบอกออกไปให้ไกล ไกลเกินกว่า <laughs> เบิ่งน้องมากิ้งทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะเบิ่งสวนหญ้าทางอยู่ทางล่างคันให้ซาฟาร์มยางพาทุกคนไปเบิ่งจนทั่วหมดนะทุกคนซาฟาร์มยานสิมีอยู่ดอกซ่องมือซ่องคืนก็ยังบ่หมดทางน้าพุ่นก็มีอีกบักหลายๆเลยเนาะโอเคนะทุกคนเนาะวันนี้ก็สิพากันพักผ่อนแต่ซ้ำนี้เนาะเราก็สิพากันเดินทางกันต่อไปทุกคน ยังบ่ทันฮอดเป้าหมายเฮาเทื่อได้เนาะเป้าหมายเฮานั้นสิไปไสนั่นเนาะตามซาฟาร์มไปนำกันเลยว่าไอ้เพิ่นเนาะเราสิพาซาฟาร์มและน้องไมกิ้งไปทางใดเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะเดินทางกันต่อเลยนี่เลยเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้ซาฟาร์มกับน้องไมกิ้งแล้วก็ไอเพิ่นเนาะก็พากันพักผ่อนอยู่บนนี้แหละ ลงไปเบิ่งทิ้งเขาเจ้าอยู่หันน้อยนึงเนาะซาฟาร์มกับบ่ได้จับโทรศัพท์ถ่ายซ้ำทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซาฟาร์มก็ฮอดที่ห้วยเดือเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังสิเดินทางไปที่ห้วยขี้ตมเนาะ <laughs> ห้วยขี้ตมห้วยขี้ม้า <laughs> จากแม่นพ่อแม่เนาะเขาเจ้าพาเอิ้นมาแต่สมัยแต่เก่าทุกคนเอ้ยซาฟาร์มก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นชื่อบ้านหรือว่าชื่อห้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนซาฟาร์มกับซีข้อจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หลายๆเจอกันใน อี พี ต่อไปเนาะคลิปต่อไปก็เป็นการเดินทางจากบ้านห้วยเดือไปที่ฮะบ้านห้วยขี้ม้านะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย